สวัสดีครับ BigShop แนะนำร้านเด็ดทั่วไทยโดย BigBot และผมดีโอมนะฮะวันนี้เรามาแนะนำร้านค้าทั่วไทยที่เป็นพันธมิตรกับ BigBot เราเรียกว่าร้าน BigBot Pay นะครับซึ่งทุกคนวันนี้จะได้รับโค้ดจากผมด้วยนะครับและก็มีเครื่องมือในมือถือที่เรียกว่า bigbot เอ ไอ ครับเพียงแค่คุณมี bigbot เอ ไอ นะครับคุณไปที่ไหนก็ได้ถ้าเจอร้าน bigbot Pay คุณสามารถเข้าไปใช้บริการชอบกินใช้ฮะและสแกนนะครับคุณจะได้กลับคืนทันที สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมแนะนำร้านหนึ่งนะครับชื่อวังน้ำทิพย์ร้านนี้มีส้มนะฮะที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายใครอยู่ที่นั่นใครผ่านที่นั่นแล้วมี BigBot มีโค้ดจากผมไปแล้วนะฮะก็สามารถเข้าไปใช้บริการแล้วได้ สองเปอร์เซ็นต์ คืนกลับหรือถ้าใครบอกว่าสั่งออนไลน์ได้หรือเปล่าต้องโทรไปถามนะครับว่าสามารถสั่งออนไลน์ได้หรือเปล่านะครับและการสแกนจ่ายไม่ใช่ยากนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะว่า BigBot เนี่ยมันจะอยู่ในมือถือของคุณนะครับเพียงแค่คุณเข้าไปที่ร้าน BigBot Pay ที่มีสัญลักษณ์อ่ะแล้วไปสแกนจ่ายเหมือนปกติเลยนะครับมันจะได้กลับคืนปุ๊บปั๊บทันที สองเปอร์เซ็นต์ เช่นซื้อส้มหกร้อยนะ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ หก สอง สิบสอง ได้มา สิบสอง point หนึ่ง point เท่ากับ หนึ่ง บาท สิบสอง point เท่ากับ สิบสอง บาทอ่า สิบสอง บาทนี้เอาไว้ในไหนฮะเอาไว้ในระบบ BigBot โอนให้เพื่อนก็ได้นะครับหรือ สิบสอง point เนี่ย สะสมไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่ก็ไปใช้บริการที่ร้าน BigBot Pay อีกไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือจะไปทานกาแฟร้านที่เป็นพันธมิตรกับ BigBot ที่เรียกว่า bigbot Pay ได้หรือจะเก็บรวบรวมเอาไว้เบิกเป็นเงินสดเข้าพร้อมเพย์คุณได้เช่นเดียวกันนี่สนุกมากๆเลยแล้ววันนี้คุณอย่าพลาดนะใครยังไม่มี BigBot จะรีบขอเข้ามานะครับพร้อมโค้ดพิเศษด้วยนะฮะและวันนี้ยังพิเศษกว่านั้นอีกครับเพราะการลงทะเบียน BigBot เนี่ยเราให้ลงทะเบียนแบบไม่มีค่าใช้จ่ายหมายความว่าทั่วไทยสามารถใช้ได้หมดเลยเพื่อนของคุณอาจจะอยู่ทั่วประเทศนะเอออยู่ทุกมุมทุกภาค เขาเดินทางกันบ่อยหรือ คุณเนี่ยอาจจะเดินทางบ่อยเจอร้าน BigBot Pay ก็ต้องรีบไปใช้บริการเลยดังนั้นคุณสามารถมีโค้ดส่วนตัวแล้วไปบอกเพื่อนๆของคุณว่าเอ้ยใช้สิ BigBot เนี่ยใช้แล้วมันจะมีคืนกลับมา สองเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะเพื่อนๆก็สมัครฟรีเพื่อนๆออกไปทานออกไปช็อปที่ร้าน BigBot Pay พวกเขาได้ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกันคุณซึ่งเป็นเจ้าของโค้ดนะคุณระบบ เอ ไอ จะคำนวณให้คุณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นคุณบอกเพื่อนหนึ่งร้อยคนเพื่อนหนึ่งร้อยคนไปช็อปกินใช้เท่าไหร่ก็คูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ในหนึ่งร้อยคนเนี่ยเขาก็ไปบอกต่อ community ของเขา community ของคุณก็ใหญ่ขึ้นกลายเป็น หนึ่งพัน คนถ้าเกิด หนึ่งพัน คน กินคนละสองร้อยเท่ากับ สองแสน สองแสน คูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพัน วันนั้นคุณมี สองพัน คะแนนเข้ามา